สวัสดีครับพ่อ
ครับ สวัสดี ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังอยู่ทั้งฝุ่นเด้อ
ครับ มื้อนี้มื้อนี้อ่าพอพอเปลี่ยนกับฝันอีกแล้วเนาะครับโค้งสุดท้าย
นี่ ครับ
อืม
ฝันวางวันที่เจ็ดนี่
ฝันวันวันพระเด้พ่อวันที่เจ็ด
วันพระพอดีเลยฝันเกี่ยวกับไปเห็นหลวงปู่สวงพอดีนะ
ครับ
ว่าหลวงปู่สวงนี่เล่าจะถือมีดที่ดาบลงมาสมพันธ์และเก่าลงมาจากเม่มแก้วเล่านั่นล่ะ
อ๋อเมรุแก้วที่ว่าอยู่วัด
อยู่วัดหลวงปู่สวงไพพัฒนา
ครับครับ
ป้าบันพ่อก็ยืนอยู่เล่าฟันโมถือแล้วก็เบี่ยงไปหาหมอทองทั้งพุ่นอีก
ครับ
ไล่หมอทองหนีไปหมอทองแล่นเข้าป่าแล้วก็ลบมาขึ้นคือเก่าหลวงปู่สวงน่ะ
ครับ
เขาก้าวขึ้นวัดเล่าคือเก่าบัดนี้ก็เลยว่าโอ้ว่ะจะได้เนาะมาฝันเกี่ยวกับหลวงปู่สวงเราสิให้โชคให้ลาภบ่วะ
อืม ครับ อ๋อก็คือว่าในความฝันนี่พ่อไปวัดไผ่พัฒนา
ความฝันว่าไปวัดไปวัดพัฒนาโอ้บ่แม่นดอกนี่นี่ยาวไปในทางเส้นนี้แหละนี่
ครับครับ
ยาวไปในทางคนจิตหน้าบ้านไปพุ่นล่ะ
ไปโผล่อยู่วัดพุ่น
ไปไปพูหอดวัดเล่า
ครับ
ไปบันก็ไปยืนอยู่กับหมอทองนั่น
ครับ
เลี้ยวขึ้นไปปุ๊บเราก้าวลงมาก้าวลงจากเม่มแก้วเราลงมาปุ๊บถือดาบลงมาเบิ้งฟันผู้นี้ก็นานเราอะ
ครับ
มากับมาฟันเอาพอปุ๊บบ่ถือฟันกายไป แล้วก็แล่นไปไล่หมอทองมันหมอทองก็แล่นเข้าป่าเข้าป่าไปปุ๊บแล้วก็ลบมาขึ้น
ครับ ครับ
ลบมามาปุ๊บแล้วก็มาก้าวขึ้นเม่มแก้วเล่าคือเก่าก็เลยสะดุ้งพอสะดุ้งแล้วบัดโอ้มาว่าจะได้จะมาฝันเห็นหลวงพ่อสวงแล้วใส่สวงให้ลาบบ่วะ
อ๋อ ครับครับ
อ้อว่านอนคิดอยู่
อืม
บ้านนี้ก็ตกมาอีกมือหลังวันที่แปด
อ๋ออ๋อพ่อฝันสองคืนบ่ครับ
สองคืนซ้อนเลย
ครับครับ
ว่ายาวไปอีกคือกันละยาวไปยาวไปไปบัดไปเห็นหลวงปู่สวงเรายืนอยู่เอาป้าบ่หำเราว่ะ
ครับ
โอ้ยเอาแล้วหลวงพ่อเราก็เอาเคลียร์ป้าขึ้นมาจากโคกให้ก็จับเอาบัดนี้
ครับ
จับเอาก็ได้ป้าก็ย่างขึ้นมาบ้านเอามาใส่หม้อใส่หม้อป้าเต้นออกจากห้องก็สะดุ้งหัวเมื่อพอดีเลยว่าตึกโอ้ยว่ะ
อ๋อ
ก็มานอนคิดโอ้ยว่าสองคืนซ้อนเจ้าของเสียดายแล้วบัดนี้
ครับ
ครับ อายุเราตายนั่นก็แปดสิบสองปีเนาะ
ครับครับ
แปดสิบสองปีตอนไปเที่ยวหันไปถ่ายเบิ่งในยอดเมมเล่านั่นเห็นแปดสองนะก็สิว่าแปดสิบสอง
อ๋อเห็นเห็นตัวเลขตรง
ตัวเลขในยอดเมมเราน่ะ
ครับครับ
สูงๆนั่นไปกับไป โอ้ยว่าสิออกตัวนี้เราสิโผดบ่ว่าหลวงปู่สวงนอนกราบนอนไหว้ซุมื้อละเพราะพันสองคืนซ้อน
ครับครับ โอ้ก็
เห็นบ่บ่มี
ก็คือก่อนสินอนพ่อก็สิไหว้หลวงปู่สวง
ไหว้หลวงปู่สวง
ครับครับ
คิดไปหาเห็นเล่าอยู่พุ่น
ครับ
อยู่วัดอยู่ว่าว่าให้โผดให้หยังลูกเต่าในเด้อว่าแห้งจนแห้งว่า
ครับ
เลยนะสิได้แล้วบัด
แปดสอง
แปดสอง
ครับ แล้วก็เลขหยังอีกพ่อตีให้ครับ
สิตีให้สามหางนี่
อ๋อตีให้สามหาง
สามหางแปดสอง
ครับครับ
กับศูนย์แปด
ครับครับ
สอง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 นี่สามหางนี่เพราะว่า
โอ้คือพอเปลี่ยนตีเลขให้เลย
ตีให้เลยล่ะเพราะว่าอายุเราอยู่นี่อยู่แล้วแปดสิบสองเราตาย
ครับครับ
ก็จะได้ต้องมีศูนย์แท้มีแปดแท้แล้ว
<laughs> สำหรับงวดนี้บ่ครับ
นั่นแหละ
มักแห้งบ่ครับพอพอเปลี่ยน
โอ้ยมาแห้งยังว่านอนคิดอยู่ซุมื้อนี่ลอตเตอรี่มาเมื่อวานบ้านพระพัฒนามาขายโอ้บ่มีเงินซื้อดอกเด้อว่า
ครับ
พี่หัวหน้าเอ้ยว่า
เดี๋ยวเอาสิเดี๋ยวมื้อนี้ผมสิให้เงินพอเปลี่ยนไปซื้อลอตเตอรี่ไว้พร้อมเด้อซั่น
ซื้อเลยละสองใบนี่
ครับ ครับ เดี๋ยวผมสิให้เงินไปซื้อ
มาแห้ง
ครับถ้ามักเนาะ
เพราะว่าแปดสิบสองนี่แปดสิบสองนี่อายุของหลวงปู่สวงเราตายพอดีแปดสิบแปดสิบสองนี่
ครับ
แต่ก็มีแปดมีเลขมาให้อีกคุ้มหนึ่งก็ศูนย์แปดนี่
มีป่า เพิ่นให้ป่า
ให้ป้ายนี่ให้ศูนย์แปดนี่
ครับ แล้วก็สองสองเนาะ
สองสองให้สองหางสามหางนี่ล่ะลองมาเด้อท่านผู้ชมผู้ฟังเอ้ย
ครับ สามหางเท่านั้นเนาะ
สามหางเลขของหลวงปู่สวงนี่โอ้ลูกน้องเราอยู่กรุงเทพหลายจนมันได้มาสร้างวัดสร้างให้มันเต็มนี่เราบอกถือ
ครับ
สร้างวัดสร้างว่าอยู่บ้านไทยพัฒนาจนว่าลูกศิษย์เรา
ครับ ก็คือพอเปลี่ยนนี่บ่เคยฝันเห็นหลวงปู่สวงจักเที่ยแม่น่บ่ครับ
บ บ่เคยจักเทื่อเลยโอ้มาฝันสองคืนซ้อนก็เลยว่าเราสิโผดบ
อืม ครั่บ ปกติฝันฝันคืนเดียวก็พอแรงแล้วเนาะ
แม่น
อันนี้เพิ่นมาสองคืนนี่มาย้ำอีก
สองคืนซ้อนมาย้ำ
ครับให้ปลานำ
ภาษาเพิ่น ให้ป้าพ่อเพราะว่าคืนเดียวมันก็อายุเราอยู่แล้วเนาะ
อืม ครับ
เราตายก็แปดสิบสองอยู่แล้วแม่นบ่
ครับ
มันมาฝันอีกคืนที่สองนี่มาให้ป้าอีกก็ยังมีแปดอีก
ครับ มักแรงบ่ครับเลขนี้
มาแค่ยังวะ
อืมถ้าถ้าพอเปลี่ยนสิซื้อนี่สิซื้อเลขหยังซื้อทั้งเบิดเลยบ่ครับ
นี่ บ่สิเอาคุ้มเดียวนี่ล่ะ
แปดสอง
แปดสองคุ้มเดียว
สิซื้อไว้สองใบ
สองใบ
ครับครับ
บักคาเราโพดว่าบอกลูกแม่ลูกพ่อแหละได้ว่าถ้าถือแปดสองนี่สองใบนี่เสียอาทิแม่นี่ไปอยู่เล่าสีหมดว่าอาทิเล่าเฮ็ดผาปลาไปเลยว่าจะกอง
อ๋อสิทำบุญให้
ทำบุญให้แม่ไปเลยแล้วว่าเอาอาทิแม่ไปอยู่เล่าสีคือเก่าบ้านเกิดเมืองนอก
อ๋อบ้านบ้านเกิดเมืองนอนอ่ะพอเปลี่ยนนี่อยู่อำเภอราศีสไลยบ่ครับ
อำเภอราศีสลายบ้านอีแปะตำบลหนองอึ่งนั่นล่ะ
อ๋อ ครับครับ
นี่ล่ะ
อืมก็ขอให้มาเนาะเพื่อหลวงปู่มาโปรดเนาะ
ขอให้มาเบิ่ง ข้าเราโผดเราหยังนอนกราบนอนไหว้ซุคืนล่ะนี่
ครับ
เห็นบอกว่า สองคืนก็ให้ให้ไปสามหางนี่ละพี่น้องเอ้ยท่านผู้ชมผู้เบิ่งเอาเด้อ
ครับครับเดี๋ยวผมขอผมขอเบิ่งหน่อยครับ อันนี้เนาะครับ
นี่ละ นี่ละเด้อ
ครับท่านผู้ชมครับสำหรับเลขที่พ่อเปลี่ยนเพิ่นฝันครับฝันเห็นหลวงปู่สวงในคืนวันวันพระครับแล้วก็วันหลังจากวันพระคืนหนึ่งก็มาฝันย้ำอีกครับ คือฝันวันที่เจ็ดกับวันที่แปดครับท่านผู้ชม พ่อเปลี่ยนตีตัวเลขให้คือ แปดสองกับศูนย์แปดครับแล้วก็สองสองครับ ที่ฝันเห็นหลวงปู่ครับ เพื่อมีโชคมีลาภนำกันเนาะ
เดี๋ยวมีโชคมีลาภแม่นอยู่
ครับ และเลขที่อ่าพ่อเปลี่ยนมักก็คือแปดสองครับ
แปดสองแฮง
มักหลายแห้งเนาะพ่อเปลี่ยนเนาะ
แม่น
ครับก็ลองพิจารณาเบิ่งครับท่านผู้ชมครับ เลขก็บ่หลายหางเนาะแต่ถ้า เฮาตีอีกมันก็สิหลายหลายไปอีกเนาะ
โอ้ตอนนี้มันก็หลายแฮง
ครับ แต่สำหรับท่านผู้ชมที่เบิ่งคลิปนี้อยู่เนาะครับท่านผู้ชมก็ซอยพ่อเปลี่ยนเพิ่นตีตัวเลขเนี่ยครับว่า
เออ สอบพิจารณาเบิ่งที่มันจั่งใด
ครับ ครับเนื้อหาความฝันประมาณนี้สิตีตัวเลขหยังใดครับท่านผู้ชม ครับอ่าอายุของพ่อเปลี่ยนเท่าใดก็ครับ ปีนี้
หกสิบสอง
หกสิบสองเนาะครับ เพราะว่าเอาปลาเอาปลามาหลวงปู่ให้ปลามามากิน แต่บ่ทันได้กิน
บ่
กำลังต้ม
กำลังสิต้มมันก็เต้นออกจากหม้อกันเลยเมื่อ
ครับ
คูป้า <laughs> คูป้า
ครับก็ตื่น
ความฝันเนาะ
ก็ถือว่าฝันดีเด้อเนาะ
โอ้ยว่า
พ่อเปลี่ยนเนาะฝันเห็นพระเกจิอาจารย์
บ่เคยเห็นจักเทื่อแม่นบักคาลามาโผดมาหยังคือว่าล่ะ
ครับ เพราะว่าหลวงปู่สวงก็เป็นที่เคารพของ
เคารพของลูกศิษย์ลูกหา
คนทั่วคนทั่วประเทศเนาะ
แม่นลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นอยู่กรุงเทพก็เต็มหลายมาสร้างวัดสร้างวาเราถือหลายล่ะ
ครับ ครับ พ่อเปลี่ยนคิดว่าตัวเลขนี่ละอยู่แล้วแม่นบ่ครับ
คือสิอยู่คักล่ะเพราะว่าสองคืนซ้อน สองสองนำ
เรามาย้ำพร้อม
มาย้ำพร้อม
ครับครับ
โอ้ว่า
ครับกับประมาณนี้เนาะพ่อเปลี่ยนเนาะ
อ่าขอให้ท่านผู้ชมผู้ฟังพิจารณาเบิ่งเด้อเบิ่งเอานี่ล่ะ
ครับ ครับ งวดของวันที่ สิบหก มิถุนายน หกห้า ครับท่านผู้ชมอาจจะมี แปดสอง ศูนย์แปด สองสอง ครับ ผมก็ขอให้ท่านผู้ชมที่เขามารับชมคลิปนี้โชคดีสุผู้สุคนครับ ได้จับเงินแสนเงินล้านเนาะพ่อเปลี่ยนเนาะ
เออให้สุผู้สุคนทั่วถึงกันล่ะลองเบิ่งผู้ใดมักลอตเตอรี่ก็ซื้อเอาเด้อแปดสอง
ครับครับ
ซื้อไว้ทิมๆไว้เด้อ ถึงไว้
ครับ ก็ซ้ำนี้เนาะพ่อเปลี่ยนเนาะครับสวัสดีคร
ครับครับสวัสดีครัั
บ
บให้โชคดีกันสู่สุคนเด้อ